หนึ่ง
เขาบอกว่าอย่างก็เท่ามีศูนย์
เออ ถ้าบ่มีศูนย์ให้มาหอมแก้มเห็นบ่ได้หอมบ่ได้หอมบ่ได้หอมซ้ำเห็นบ่นี่บ่มีไผได้หอมซ้ำ
มันหอมจ้อย โอ
อืม้แก้มเป็นตาหอมมาสั่นบ่ได้หอมจักคน
ย
นั่น
<laughs> ถึกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่น้ำนี่
แม่น้ำดี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ
คนดัง
งวดที่สิบงวดที่
ตามให้เร็ว
อืม
สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นยังไงพี่น้อง
เป็นจังไง ถือคักบ่
ถือคักบ่ละอุตส่าห์
เออ
อืม
บอกศูนย์หกศูนย์หกกลับมาให้กลับซ้ำ
อืมถ้าบ่มี
ฟันถ้ามาศูนย์ให้ซื้อศูนย์หกกับศูนย์เก้าเด้อบอกแค่นี้
ศูนย์หกของเพิ่นน่ะ
ใช่เห็นบ่
อืมมาจากไหนก็ประกาศผลรางวัล
มีศูนย์ มีศูนย์เห็นบ่ขึ้นหน่อย
วิ่ง
ศูนย์หกเห็นบ่เต้นเย่
วิ่ง
เฮ้ย
เหลืองค้าแทบกระเด็นละ
โอ
วิ่งศูนย์ก็ถือ
้
อืมให้ให้บ่หลายโตได้พี่น้อง
ศูนย์หกก็ถือ
ถ้ามันสิมาศูนย์มันก็มาศูนย์หกกับศูนย์เก้าบอกฮอดปานนั้น
แมน อืม
ถือตรงตรง
เออถือตรงๆเลยบ่ได้กลับเพิ่ม
เราไม่งั้นนะเดี๋ยวล่ะ ไม่งั้นเราโรงพยาบาลน่ะ
เขาบอกว่าถ้าหนึ่ง
เดี๋ยวจะได้บอก
เก้าก็คือ หกหนึ่งเก้าหนึ่งให้แค่นั้นถ้ามาศูนย์ก็คือศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
ได้หลายบ่บัดนี้
โอ้ยได้หลายจะนอเลยเจ้าของแต่แต่ซื้อว่าได้กลับปานนั้น
ผู้ผู้เจ้าของนั่น
ได้
แม่
ได้ได้เป็นเท้าสองเท้ากันแล้ว
อืม ได้อยู่
ฮะ
ได้เท้าสองเท้ากันละ
ได้อยู่แต่บ่ปากว่าได้เท่าใด ให้ฮู้ว่าได้แค่
เท้าสองเท้า
เท่าสองเท่า
นั้นก็พอ
อืม
ได้แค่นั้นพอพอแล้วจะว่า
อืมใบเท้าไหม
ให้ เอฟ ซี ติดตามเอาเองโลดว่าถือบ่ถือกัน
โอ้
อืมได้ใบเท้าสองเท้ากันแล้ววะ
เอออุตส่าห์ให้แนวทางปานนั้นถ้าบ่ถือก็คือว่าโอ้โง่แล้ว
อืม
อืม
หมอเพิ่ง
ถ้ามาศูนย์
ลางลางคนเพิ่นว่าบ่เห็น
อืม
เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปเด้เพิ่นบ่ติดตามเด้
ตั้งใจเบิ่งเด้อค่ะเด้อตั้งใจเบิ่งแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้แบ่งให้ด้วยใจเด้อค่ะใจ
เอาบัดนี้
อืม
บริสุทธิ์เด้อค่ะเด้อ
บัดนี้ผู้ใดเข้ามาใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามไว้เลย
อืม กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้บ่พลาด
ต้องบอกคนละกดติดตามกดไลค์กดแชร์พร้อม
ปูสิมาให้สิบงวดเด้อค่ะเด้อให้ติดต่อกันเด้อให้แม่นๆเป๊ะๆนี่
อืม อืม
ให้วิ่งงวดนี้ใส่วิ่งไว้เลยดิค่ะเลขวิ่งไว้
อืม
งวดนี้ วิ่ง
เอฟซี เอฟ ซี มันถือน้ำหลายบ่
หลายในกลุ่มกับหลาย
ในกลุ่มแม่น้ำนี่หลายบ่
หลาย
เอฟ ซี ที่ติดตามในกลุ่มอ่ะ
ถือแล้วว่าแล้วแล้วถืออีก
ฮะ
แล้วให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้ายามแรงถือแล้วอีก
โอ้
ถือรัฐบาลไทยบ่แล้วยังมาถือไทย
ถือแล้วอีกเก้าศูนย์
ถือแล้วอีก
อืมให้เก้าศูนย์
โอ
ให้เก้าศูนย์ก็ศูนย์เก้าแล้ว
้
เขาซื้อแต่ก็ปิดแต่ของโคก
แมน
คักเถอะเนาะ
เออแม่นคัก
เอฟ ซี เอฟ ซีผู้
แล้วใบนั่นเด้เราบอกว่าเอาใบนั่นไปตามล้าวอีกเรื่องมือแรงก็ใบนั่นก็ให้ศูนย์หกก็ศูนย์เก้าดิ
ใบใบเก่ามี
เอฟ
มีมันบ่
อืม
เอฟ ซีผู้อยู่ในกลุ่มนั่น
แมน ถือเบิร์ดมีทุกคนอยากเข้ากลุ่มแล้วนี่
ผู้ใดซื้อน้ำก็ถือเบิด
แมน บอกว่าถ้าสิถือ
นี่เด้ใบใบใบเก่าเพิ่นงวดว่าหั่น
ใบแนวทางแม่น้ำนี้เลขนี่มันมักสิไปออก
นี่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 
เอ๋
มันจะออกไทยแล้วมันจะออกลาวพร้อม
บ่นี่
นี่นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ศูนย์หกกับศูนย์เก้า
เออ
ศูนย์หก
เออ
โอ้ยเมา ศูนย์หกออกไทยศูนย์เก้าออกลาว
สถิติเก่าเดี๋ยวที่ว่าเพิ่นบ่ฮู้อีกบ่เห็นอีก
แมน แมน
นี่ เอา
อืม
โซนเพิ่นเบิ่งนี่อันเก่านี่
นี่นี่อันเก่า
นี่อันเก่าเด้อค่ะเด้ออันเก่าของแม่น้ำนี้ให้เด้อค่ะเด้อ
อ่า
ถ้าผู้ใดบ่ถ้าผู้ใดบ่เห็นงวดบางหันก็ย้อนย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้
ผู้ใดว่าเห็น ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะเด้อบ่มีการแม่นหลังออกให้ก้อนออกค่ะแม่นนี้ให้ศูนย์หกกับศูนย์เก้านี่ให้ไทย
เออ
คือเดี๋ยวแม่น้ำนี้ให้เลขตัวเดียวเอง
ให้เลขตัวเดียว
หกหนึ่งหกคือ
แม่น
เออ
ชุดเดียวอันเก่าเก่าหนึ่งเก่าคือกลับหัวลงก็ซื้อ
ชุดเดียว กลับหัวลงซื้อ
อืม
แล้วก็มีหกหนึ่ง กับเก้าเก้าหนึ่งก็กลับไปซื้อ
เก้าหนึ่ง
กลับซื้อ
เออกลับหัวแล้วซื้อ
แล้วก็ศูนย์หก
หกก็คือศูนย์เก้ากลับหัว
กลับซื้อ
อ๋อ
ใช่กลับ
แค่นั้น
ก็แค่นั้น
หัวซื้อ
ให้ได้แค่สามหาง
แม่นตัวเลขไม่ได้หลาย
ใช่ให้แค่สามหาง
ตัวเรียกว่าอะไร
หูบอว่าแม่น้ำนี้ให้แล้วแม่น้ำนี้วางไหนเอาใบตัวนี้ไปซื้อแล้วอีกเด้อ
อ่า
มือแรงแล้วมันสิออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
ออกอีหลี
ออกอีหลิว่าเสียไปเบิ่งในกลุ่มแม่นี้ค่ะแม่นี้มีกลุ่มแม่นี้มีหลักฐาน
อืม
แม่นี้ให้แม่นอีหลีเหล็กเล้าเหล็กน้อยเหล็กไทย
มา
อ่ะพอแล้ว
อันออกแล้วแล้วไป
อืม
ผู้ใดบ่เห็นก็ถือว่าบ่บ่ท่านได้มีโชคบ่ท่านได้มีดวง
เออประธานมีโชค
อืม
อ่ะงวดนี้ก็อย่าลืมติดตามแม่น้ำนี้อีกคือเก่า
ค่ะ
อ่ะ พอเต้นเลขถือก็มาหาหลดแล้วเนาะ
ใช่
อืม
อัน
งวดนี้เฮาให้เลขวิ่ง
ดีใจหลาย
เฮาให้เลขวิ่งไปก่อน
แต่แต่แม่น้ำนี้นี่บ่ต้องถามเพิ่นหรอกว่าเพิ่นได้เท่าไหร่
อืม
เพิ่นได้เท่าใดกะฮู้อยู่แล้วว่าแม่น้ำนี้นี่บังคับ
อืม
ได้หลายเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอา
คนซื้อเลข
อืม
ให้เบิ่งอยู่บ่หั่น
แม่น้ำนี้บังคับพวก เอฟ ซี ในเฟซในอิสราเอลแม่น้ำนี้บอกว่าให้ซื้อให้ได้เด้อศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
ให้ซื้อให้ได้เด้อเขาพักกันถือกันว่าซั่นทางอิสราเอลก็ถือ
อืม
ทางต่างประเทศถือกันแทบทุกคน
อืม
ไลน์แม่น้ำนี้ก็มีเด้ไลน์ที่เขามาว่าให้ซื้อเด้อ
อืม
ซื้อแค่เม็ดเดียวเลยศูนย์หกหกศูนย์กับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์อันเก้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกกับศูนย์หกหกศูนย์
ให้ได้แค่สามหางเนาะบ่หลายหางเด้
เออ บอแต่ตัวเน้นเน้นแม่น้ำนี้ไม่ได้เน้นฮอปนั่นแม่น้ำนี้เน้นแค่ศูนย์หกกับหนึ่งหก
อืม
ย้ำมือเน้นที่ออกอะเอาแค่นั้น
ครับเอาพี่น้อง
มันบ่เอาเลขหลายตัว งวดนี้เอาเลขวิ่งไปเด้อค่ะเด้องวดนี้อะงวดนี้ถ้าบ่มีตามแม่น้ำนี้ว่า
ฮะ อันว่าอันว่าอยู่นี่บ่ทันได้มีครูติ
อืม
บ่ให้เลขวิ่งไปก่อน
โอ้
แม่นนี้ให้ไว้แล้วถ้ามันบ่มาตัวนี้คือมาหอมแก้มคือเก่าถ้าคือเก่า
ปล่อยแต่เลขวิ่งก่อน
บ่
แม่นแม่นนี้ให้หอมแก้มคือเก่าแบบเก่าถ้าบ่มีเลขตามแม่น้ำนี้บอกเด้
ถ้าอีกคือเก่า
ถ้าคือเก่า
หอมไปก่อนถ้าเป็นหยังล่ะ
เออแม่นี้ก็สิปาแป้งทาแป้งไว้ทาหอมให้หอม <laughs> เออเพราะว่าแม่นี้ใส่เลขวิ่งไว้
เอาหอมไปก่อนถ้าเป็นหยัง บัด
เออ
อืม
บ่บัดบัดห้ามันถืออีกก็สิให้หอมขึ้นดอก
อืม
บ่ได้หอมดอกบ่ได้หอมให้จังใดก็บ่ได้หอมงวดวันที่สองพฤษภาคมผ่านไปแล้วบ่ได้หอม
เออ เอา
วันนี้คือกัน
วันที่สิบหกก็บ่ได้หอมคือเก่า
เว้าเว้า
บ่ได้หอมท่าเลย
เว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันเล่นเด้อพี่น้องอย่าว่า
อืมเอา ลงเลขวิ่ง
จังซั่นจังซี่
จะเป็นลีลาเขาอ่ะเฝ้าลงเฝ้าได้
เอาเอา
บ่ ขายแต่ว่า
เอา
แม่น้ำนี้เป็นคนที่ให้ให้ด้วยใจให้ป๊อบเลย
งวดวันที่สิบหกนี่ ตัวไหนตัวตัววิ่ง สิให้ตัวไหนสิได้เขียน
มัก หกกับเก้า
เอ้า
หืม
หกกับเก้าเลขวิ่ง
มันมันออกตัวเก่านี่ติ
เนี่ย
มาหกอีกเก้า
ฮะ
มาหกอีกเก้า มาหกกับเก้าเก้าก็จะสิเก้าอย่างในแม่นมีจับคู่ให้ หกก็จะสิหกอย่างหกนี่บ่ทิ้งหกถ้าเข้ามาแล้วที่เขาติดต่อกันอยู่ประมาณหาสามงวด
อืม เอาเอา
หกกับเก้า
หกกับเก้าหกมันที่เขาติดต่อกันสามงวดเด้
เอาให้เอฟซีเพิ่นไป
บแปดมันเป็นแปดมันเป็นตาเรือบอกเพราะว่าแปดมันมาตั้งสองตัวถึงน่ะ
เออ
บอแปดเบิดแล้วแปดเบิดเก้ามาแทน
ฮะ ฮะ
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นไป
แปดสิมาก็บ่ได้เก้าบอกว่าถึงเวลาของเก้าแล้ว
วิเคราะห์เบิ่งก่อน
แม่นบ่
เออเก้าว่ากูอยากขึ้นเวทีแล้วให้กูขึ้นเนี่ยเก้าวางสิ
มันหันแปดมันมาสองคนดิ
แปดกระซางเก้าคือเก้า
เก่าคือเก่า
เออ
เอา
เก้ามาเก้าอยากขึ้นตั้งงวดก่อนงานแล้วขึ้นมาได้
ให้เก้ากับไอ้หกกับเก้าเนาะเรียกวิ่งอ่ะ
ใช่ หกกับเก้าแม่น้ำนี้เป็นคนให้เลขวิ่งแม่นเด้
สำหรับจับคู่แล้วก็ความฝันอีก
ตามที่สังเกตให้มานี่บ่เคยพลาด
อีกจากมือเคยให้มาตามอีกนะแล้วจับคู่กับความฝันน่ะ
ให้แม่นี้ฝันคักๆก่อนหลังจากวันพระก่อนค่อยมาเอา
โอ้
เพื่อว่าเพิ่นสิมาเข้าฝันวันโกนมันโกนวันพระเพิ่นจะมาเน้นให้เฮาหลังจากวันพระค่อยมา
เมื่อนี่แหละวันพาแล้วพี่น้อง
อันนี้ให้เลขวิ่งไปก่อนค่ะให้เลขวิ่งไปก่อน
มีเน้นเน้นในเพิ่นบ่น่ะวิ่งเน้นตัวใดนี่
ต้องรอความฝันกับอันนี้
หนักตัวใด
อืมจับคู่เอาตัวเดียวให้เลยได้บ่
มาประกอบกันเนาะ ครับ
ฮะ
เอาตัวเดียวให้เลยหกสี่
เอา
เอา
หกสี่สี่หกฟันธง
นั่น
อันนี้แค่ให้ตัวเดียวแน่นี่ที่แม่นมีมัก ถ้ามาหกคือหกสี่สี่หก
เขียนเลยบ่
เอาเขียนตัวเดียวไปเลยก็ได้ถ้ามาหกก็ตัวนั้นไปเลย
เอาเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นอยากปล่อย
อืมเดี๋ยวปล่อยหก
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สี่หก
เอฟ ซี ที่ว่าลีลามาปล่อยเลขวิ่งก่อนที่ว่าละ
ใช่
เออ
ก็จับคู่ให้เพิ่นจักตัวเนี่ย
อืม เก้านี่แม่นนี่จับคู่ให้
เดี๋ยว
<laughs> เอาแค่ตัวเดียวก็สั่น
ใจเย็นๆ
เออโอเค
ปฏิว่าบอกคือบอกว่าเบิดไป
อ่าเดี๋ยว
ให้ความฝันให้มาประกอบความฝันก่อน
อันประกอบความฝัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับเก้าอ่ะอันนี้เพิ่นจับหกไข่
อ่า
จับผมให้ก่อน
ก้อนเนาะ
อ่า
จับหกไข่ก้อน อ่านี่เด้อพี่น้อง
เอาวงกลมเลย วงกลมเลย วงกลมหกกับหกสี่เลย
อ่า
เอา อดใจไม่ไหวแล้ว
อดใจว่าว่าอย่า
อดใจไม่ไหว
เอา
บอกแห้งอย่า
แม่น้ำนี้
โชว์เลย
บอกแห้ง
เอา
แม่น้ำนี้อยากบอก
อย่ามันไม่อยากบอกแห้งแล้วเอา
อ่า
อันนี้นะคะ
นี่
อ่านี่เอา
เด้ออันนี้งวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ค่ะ
อันนี้ อันนี้แค่ไตเติ้ลซื้อมานี่
จับนิ่งๆ
อันนี้แค่ไตเติ้ลแค่เลขวิ่งได้นี่
โอ
ถ้าบ่มาตามที่แม่น้ำนี้บอกอีกอะคือว่ามาหอมแก้มแม่น้ำนี้เด้อเหมาโดนมา
้ เดี๋ยว
นี่คือเขา
ใกล้ๆเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้ความฝันประกอบอีกครั้งนึง
คือเขา ใส่ความฝันประกอบก่อนให้
ที่มาจับให้
เน้นๆเดี๋ยวแม่นี้ที่จับคู่ให้จับสามตัวจับสองตัวให้เด้อค่ะเด้อ
จับสามตัวให้
เอฟ ซี คู่หนารักทุกคน
ค่อยเพิ่มให้อีกครั้งนึงเนาะ
เอฟ ซี กันหนาหักหนาหักทุกคนสิได้หมันหมันน้ำแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
เอาเอาวิ่งไปก่อนแต่ว่าหกนี่เพิ่นจับคู่ให้แล้วล่ะ
ใช่
อืม
หกสี่
แมนแม่น้ำนี้ให้นี่ให้กระทันหันเด้
เก้าอะไร
บริลาเด้
เดี๋ยวรอเนาะ
อืม เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เก้าอะไรแม่น้ำนี้สิมาจับเก้าให้เด้อพี่น้องอืมชุด
เดี๋ยวรอชุดสามตัว
อ่าจะมีชุดสามตัว
สามตัวกับสองตัว อืม รอติดตามแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
แล้วก็ สองตัว
สิได้ปังปังมันหมันเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้แม่น้ำนี้ไปพยาก เอฟ ซี แม่น้ำนี้ยางหลายเลยทักอะเต็มเลย
อืม เห็นเลยบ่
ป้าแม่น้ำนี้คือไห่แม่นแท้ศูนย์หกพะนะอืม
อ่า เอา
ศูนย์หกไม่ได้กลับเลยพะนะเพิ่นว่า
เดี๋ยวรอชุดสามตัวอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอชุดสามตัวเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปถ่าเด้อ
อ่าเอาชุดสามตัว จ้า
คนไปนำได้ปะเนี่ย
นะครับ
กล้องนี่คือยังมืดมืดเอาแต่ว่าเพราะ
นะครับพี่น้อง